สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่แนวทางหวยฮานอยงวดประจำวันอังคารที่ 26 กรกฎาคม 2565 นะครับ วันที่ 26 นะครับ เดือน 7 65 นะครับ ก่อนอื่นขออนุญาตสรุปผลงานของเมื่อวานนะครับ ของเมื่อวานนะครับ ในรอบฮานอยปกติก็เข้า 42 นะครับ แล้วก็ใน VIP ก็เข้า 49 49 นะครับ ก็เข้า 2 คู่นะครับ เข้า 2 รอบด้วยกันนะครับ ต่อไปก็เป็นของวันนี้นะครับ ของวันนี้ก็จะเป็นเด่นประจำวันนี้นะครับ 6 นะครับ แล้วก็ 2 นะครับ สำหรับสายรูดสายวิ่งก็ 2 ตัวนี้นะครับ 6 กับ 2 ก็จัดได้เลยนะครับ ต่อไปก็เป็นทางด้าน 2 ตัวนะครับ คู่เด่น 6 ครับ คู่เด่น 6 ก็จะมี 6 2 นะครับ 6 5 6 9 6 1 ครับ ต่อไปก็เป็นทางด้านคู่เด่น 2 นะครับ คู่เด่น 2 ก็จะมี 2 5 นะครับ 2 9 2 1 แล้วก็ 2 4 นะครับ ตัวกันนะครับ ตัวกันวันนี้ก็จะเป็น 6 4 นะครับ ตัวกัน ต่อไปก็เป็นทางด้าน 3 ตัวนะครับ 3 ตัวก็จะมี 4 6 2 นะครับ 0 6 2 แล้วก็ 9 6 2 นะครับ สำหรับแนวทางที่ผมมาแบ่งปันท่านก็สามารถนำไปเป็นแนวทางได้ทั้ง 3 ฮานอยเลยนะครับ ทั้งฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ แล้วก็ VIP นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีตังค์ใช้ตลอดปีและตลอดไป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ เฮงๆ รวยๆ ครับ